สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ
I shine in a light, light up.
สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกวิธีการแก้ไขข้อมูลนะครับในการสอบวิชาครูครั้งที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะนะครับคนไหนที่กรอกข้อมูลแล้วกรอกผิดนะครับ อยากแก้ไขข้อมูลนะครับ มาดูตามไปดูที่อาจารย์พาทำได้เลยครับ
It's enough, then baby you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn baby you fine, damn baby you fine, fine, fine.
อ่ะนี่นะครับนี่คือคู่มือในการตรวจสอบและการแก้ไขข้อมูลนะครับจากครุสภาเนาะนะครับในการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เค เอส พี สองห้าหกแปดขีดสอนนะครับ ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม นะฮะเหมือนเดิมนะนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คนไหนที่อยากแก้ไขข้อมูลนะครับ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยเนาะพอเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เรามาดูแท็บนะครับทางด้านซ้ายมือครับเนี่ยนะแท็บทางด้านซ้ายมือนะครับเข้ามามันจะเป็นหน้าสีส้มแบบนี้เนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราสมัครสอบมาแล้วนะครับ เข้ามาด้านซ้ายมือตรงนี้ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเห็นคำว่าตรวจสอบและการแก้ไขข้อมูลขึ้นเป็นแถบด้านซ้ายเนาะให้เราคลิกเลือกตรงนี้เลยครับคลิกเลือกเลยนะคลิกเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าจอนะฮะจะแสดงผลตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สิบสาม หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดเนี่ยตรงนี้แหละนะครับ เราอยากกรอกให้มันผิดนะ หลายคนบอกว่าอาจารย์กดแล้วมันเข้าไปไม่ได้ มันเข้าไปตรวจสอบเข้าไปแก้ไขข้อมูลไม่ได้เนี่ยนะครับ จากเกิดจากตรงนี้ครับ เรากรอกนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะครับ แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดผิดเนาะดังนั้นวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็กรอกนะครับ โดยใส่ วันเกิดนะครับ เดือนเกิดแล้วก็ปีที่เกิดในสี่หลักเป็นพศนะ ปีพศนะครับเขาวงเล็บให้อยู่ว่าเป็นปีพศเนาะนะครับ ก็กดยืนยันเออกดค้นหานะครับ กดค้นหาเสร็จเรียบร้อยเนาะนะครับ มันก็จะขึ้นมา หน้าให้เรานะครับ ตรวจสอบนะฮะก็คือตัวนี้คนไหนที่ ทำผิดนะนะคนไหนที่ทำผิดก็คือคนไหนที่ใส่วันเดือนปีเกิดผิดนะฮะก็ตรวจสอบวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะครับ โดยใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ โทรศัพท์มือถือของตัวเองนะใส่ไปแบบนี้เนาะนะครับนี่ครับเวลากรอกก็กรอกเป็นพศแบบนี้นะนะครับอ่ากรอกเป็นพศแบบนี้เนาะอ่ะอันนี้อันนี้คือในคนไหนที่ต้องการตรวจสอบวันเกิดเนาะนะครับถ้ากรณีที่ใส่แล้วใส่ผิดแล้วมันมันใส่ไม่ได้ก็มาตรวจสอบการแก้ไขอ่าตรวจสอบวันเดือนปีเกิดได้นะครับ โอเคครับพอเรากดนะฮะมาที่หน้าแก้ไขข้อมูลนะครับหน้าจอมันจะขึ้นมาหน้าแบบฟอร์มในการตรวจสอบแก้ไขข้อมูลแบบนี้เนาะนะครับข้อมูลนะครับก็เหมือนลักษณะคล้ายๆที่เราสมัครสอบไปนั่นแหละนะครับให้เราดูนะฮะว่าเราจะแก้ไขอะไรที่มันผิดไปเนาะนะครับซึ่งสิ่งที่สามารถแก้ไขได้นะครับก็คือมีอยู่ มีอยู่รายการดังนี้นะครับที่สามารถแก้ไขได้นะครับหนึ่ง คำนำหน้านะครับคำนำหน้านะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษแก้ไขได้นะครับสองชื่อภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษนะครับสามนะครับชื่อกลางของเรานะครับสี่นะครับก็คือนามสกุลนะครับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนาะนะครับแล้วก็นะครับรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายที่เราเราเคยแนบลงไปเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับอีเมลนะครับสาขาวิชาเอกและก็สถาบันการศึกษาแก้ไขได้นะดังนั้นรายการนะฮะดังต่อไปนี้นะครับรายการที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะสามารถแก้ไขได้เนาะรายการอื่นจะแก้ไขไม่ได้นะครับโอเคเนาะทีนี้ขั้นตอนนี้นะครับเนี่ยเราดูดีๆนะพยายามดูดีๆนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะอินเทอร์เน็ตช้าอินเทอร์เน็ตมัน ไม่เสถียรแบบนี้มันทำให้การกรอกข้อมูลเนี่ยอาจจะผิดได้พยายามตรวจสอบดูดีๆเนาะนะครับ วันเดือนปีเกิดและก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะกรอกไม่ได้นะกรอกไม่ได้นะครับนะแก้ไขไม่ได้เนาะวันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแก้ไขไม่ได้นะในขั้นตอนนี้นะครับ ในการสอบในการแก้ไขนะครับรูปภาพนะครับก็คือเรานะฮะ ดูแล้วรูปภาพเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ตรงนะครับจากที่เราแนบลงไปเราก็สามารถแนบได้นะครับลงมันคนไหนที่ถ่ายรูปมาใหม่แบบนี้ก็สามารถ แนบรูปภาพใหม่ได้เนาะรูปภาพก็เหมือนเดิมนะครับต้องเป็นรูปภาพที่หน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาพื้นหลังไม่มีลวดลายถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนขนาดรูปถ่ายหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะฮะแล้วก็ ขนาดไฟล์ไม่เกินหนึ่ง เอ็ม บี นะฮะแล้วก็ประเภทไฟล์นะครับคือ เจ พี จี เท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะนะครับ เมื่อเรา แก้ไขเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับพยายามตรวจสอบให้ดีนะก่อนที่จะกดบันทึกนะครับพยายามตรวจสอบให้ดีเนาะนะครับในการแก้ไขข้อมูลในครั้งนี้นะครับเราจะต้องแนบนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนก็คือทำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนโดยการทำเป็นไฟล์นะครับแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับทีนี้นะครับเรา สแกนขึ้นมาเนาะนะครับเรา ถ่ายรูปแล้วก็สแกนขึ้นมานะครับให้มันเป็นไฟล์นะครับไม่เกินหนึ่ง เอ็ม บี เหมือนกันแล้วก็เป็นไฟล์ประเภท JPEG เท่านั้นเนาะเป็นไฟล์ประเภท JPEG เท่านั้นนะครับนะแล้วก็แนบเข้าไปด้วยนะคนไหนที่แก้ไขข้อมูลต้องแนบเข้าไปนะคนไหนที่ไม่ได้แก้ไขข้อมูลไม่ต้องแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะนะครับอ่าโอเคเนาะนะครับทีนี้นะครับเราก็แนบบัตรประจำตัวประชาชนลงไปเรียบร้อยเนี่ยพยายามตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะนะครับอย่าให้มันผิดอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันจะแก้ไขได้ยากเนาะพยายามดูดีๆชื่อโดยเฉพาะชื่อนามสกุลคำนำหน้าชื่อเนี่ยนะครับ ต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะต้องตรงนะนะครับต้องพยายามเปลี่ยนนะครับพยายาม แก้ไขให้มันตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนที่สุดไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะนะเพราะมันจะมีปัญหาในการเข้าสอบในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เข้าสอบหรือว่ามีปัญหาในการเข้าสอบเนี่ยคือชื่อนะฮะ ชื่อและนามสกุลไม่ตรงกันนี่แหละ ชื่อนามสกุลไม่ไม่ตรงกับที่เราสมัครสอบนะครับไม่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนั่นแหละมันทำให้มีปัญหาในการเข้าสอบเนาะพยายามดูดีๆนะครับตรงชื่อนามสกุลนะครับ อ่ะโอเคนะครับพอเราตรวจสอบข้อมูลดีแล้วก็กด submit ครับหรือว่าบันทึกข้อมูลลงไปนะฮะกดบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบมันจะยืนยันอีกครั้งนะครับมันจะถามเราอีกครั้งว่าเราจะยืนยันไหมนะครับเราจะแก้ไขข้อมูลไหมนะครับถ้าสมมติว่าเรากดยืนยันหรือกด submit นะมันจะไม่สามารถมาแก้ไขข้อมูลได้อีก นะครับไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีกนะครับแล้วระบบนะครับก็ จะนะครับให้เรานะครับยืนยันกดรับทราบโอเคอีกครั้ง นะดังนั้นพยายามที่จะตรวจสอบให้ดีแล้วก็ค่อยกด submit พอกด submit แล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีกนะครับเราก็ กดนะครับ รับทราบอีกครั้งนะครับซึ่งนะฮะเมื่อเราแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปปริ้นนะฮะบัตรประจำตัวประชาบัตรประจำตัวสอบนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะ โอเคเนาะนี่คือการแก้ไขข้อมูลนะครับไม่ยากเลยก็เข้ามานะครับขั้นตอนนิดเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับในเวลาการแก้ไขข้อมูลเนี่ยนะครับมีเวลานะครับคือสามวันเนาะคือยี่สิบถึงยี่สิบสองนะฮะกันยายน สองห้าหกแปดดังนั้นคนไหนที่ต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับก็พยายามรีบแก้ไขข้อมูลเนาะนะเราจะได้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เข้าสอบได้อย่างสบายใจนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการเข้าสอบอ่าโอเคเนาะดังนั้นนะครับการแก้ไขข้อมูลก็มีเท่านี้นะครับฝากทุกคนนะรีบตรวจสอบแล้วก็เช็คข้อมูลให้ดีนะครับให้มันถูกต้องตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
Fine, fine, fine.